วันนี้เราเปิดสายถามตอบเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเจ็บการป่วยนะคะหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลใช้สมุนไพรโดยเฉพาะเรื่องของสมุนไพรจีนหรือการฝังเข็มนะคะ สามารถที่จะโทรศัพท์มาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 689 3673 นะคะ 02689 3673 ที่เราเปิดประเด็นในเรื่องของการตอบคำถามก็เพราะว่าทุกครั้งอาจารย์เวลาเราคุยกันในรายการในประเด็นใดประเด็นหนึ่งก็ตามเนี่ยมักจะมีสมาชิกบอกว่าในระหว่างที่คุยกันเนี่ยไม่ค่อยอยากจะโทรศัพท์มา
ครับ
เพราะว่ากลัวว่าจะขาดตอน
<laughs> ครับ
นะคะอ้อยก็เลยคิดว่าเอ๊ะอย่างนั้นเราเปิดสักวันหนึ่งเพื่อให้แต่ละท่านได้โทรศัพท์เข้ามาถามเลยดีกว่า จะเป็นเรื่องอะไรก็ได้นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าบางครั้งเนี่ยพอเราคุยกันหมดชั่วโมงบางคนก็บอกอุ๊ยตายแล้วลืมถาม
ได้ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นเชื่อว่าแต่ละท่านที่ติดตามรับชมรายการไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะหรือว่าสิ่งที่อาจารย์แต่ละท่านได้เคยนำออกอากาศในรายการเนี่ยน่าจะพอมีคำถามอยู่บ้างแหละนะคะยังไงก็โทรศัพท์มาก็แล้วกันนะคะโทรศัพท์มาแจ้งกับทีมงานได้นะคะที่เบอร์ 02 689 3673 นะคะ 02 689 3673 โทรมาแจ้งชื่อผู้ป่วยนะคะอายุเพศหญิงเพศชายอาการเป็นยังไงมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าการขับถ่ายเป็นยังไงนะขอข้อมูลตรงนี้นิดนึงแล้วก็เป็นมานานแล้วหรือยังถูกไหมฮะอาจารย์นะคะไปที่คำถามของคุณเพชรราค่ะอาจารย์คุณเพชรราอายุ67นะคะบอกว่าเป็นตะคริวเกือบทุกคืนเลยมีวิธีแก้ไขอย่างไร
ครับ
ตะคริวนี่ปัญหาเยอะเหมือนกันนะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
ตะคริวที่ขาที่น่องนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือตะคริวก็คือปกติแล้วก็คือ ความเย็นมาจากความเย็น
ค่ะ
นะฮะเนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้มักจะใช้ พัดลมหรือว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือพัดลมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากจะเป็น แอร์
อืม
นะฮะทีนี้พอเวลากลางคืนเนี่ยเลือดเราหมุนเวียนไม่ค่อยดีอยู่แล้ว
โดยปกติแล้ว
คือมันก็ต้องช้าลง
มันก็ช้าอยู่แล้วใช่ใช่
นะฮะ พอเจอ อากาศเย็นๆปั๊บมันก็ยิ่งช้าใหญ่เลย
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
พอช้าปั๊บเลือดก็เลยไปเลี้ยงที่น่องไม่ค่อยทันนะฮะพอเลี้ยงน่องไม่ค่อยทันก็จะทำให้เกิดตะคริวนะครับ
อืม ค่ะ
จริงๆแล้ว เราคราวที่แล้วเราสอน
ค่ะ
เรื่องของ
การนวด
การนวดนะฮะเราก็พูดถึงเรื่อง
ค่ะ
ขย่งเท้าการขย่งเท้าทุกวันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
การนวดที่น่องทุกวันนะฮะก็จะช่วยได้เยอะ
ค่ะ อืมค่ะแต่ส่วนใหญ่ผู้สูงอายุจะเป็นกันเยอะนะอาจารย์
ครับผม ไม่จำเป็นต้องนั่น นะครับ
อืม
สมมติอย่างผมว่าตะคริวเยอะไหมไม่เยอะเท่าไหร่
เหรอคะอ๋อค่ะ
ไม่เยอะ ไม่เยอะ
ค่ะนะคะ
นะครับ
ค่ะ
ทีนี้อีกตัวหนึ่งก็คือนอกจากเรานวดเท้าแล้วนอกจากเรานวดที่น่องทุกวันนอกจากเราขยันเท้าทุกวันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อีกตัวหนึ่งก็คือเวลานอนเนี่ยพยายามให้
ค่ะ
น่องนี้อบอุ่นเข้าไว้
อาจจะหาผ้ามาคลุมหรือว่าใส่ถุงเท้านอน
ใส่ถุงน่องใส่ถุงน่อง
ใส่ถุงเท้านอนก็น่าจะพอช่วยได้เหมือนกัน
ครับ ก็จะช่วยได้เยอะเหมือนกันนะฮะถุงเท้าต้องยาวๆนะฮะมาถึง
อืม ค่ะถึงแบบ เข่าเลย
เข่าเลย
จะดีนะคะ
จะดี ครับนะฮะอันนี้
นะคะเพราะฉะนั้นคุณพัชราก็ลองใช้วิธีอย่างที่อาจารย์แนะนำดูค่ะ
ไม่ใช่ว่า ที่เราสอนเรื่องครั้งที่สองไม่รู้ผ่านไปเนี่ย
ค่ะ รู้สึกว่ามี
ออกก็ยังไม่รู้
น่าไม่มั่นใจเหมือนกันอาจารย์ว่าเทปออกอากาศหรือยัง
มันจะ นะฮะก็ลองติดตามดู
ค่ะ ค่ะ
นะฮะต้องลองติดตามดูนะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์แล้วอย่างคุณป้าอาจจะบอกว่าแล้วมีอาหารการกินอะไรไหมที่จะไปเสริมไม่ให้เป็นตะคริว
อาหารการกินช่วยอะไรไม่ค่อยได้
อ
การอือกกำลังกายสำคัญกว่า
ม ออกกำลังกายบริหารสำคัญกว่า
ใช
แล้วก็ทำให้ปลายเท้าเราอบอุ่นเข้าไว้
่ ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะจะดีที่สุด
ใช่
นะคะเอ๊ะอาจารย์ตะคริวเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับการเป็นเบาหวานไม่เป็นเบาหวานไหมเป็นเบาหวานจะเป็นได้ง่ายกว่าคนไม่เป็นเบาหวานไหมเกี่ยวไหมฮะโรคเบาหวาน
เบาหวาน ก็ดีความดันสูงก็ดี
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
กลุ่มพวกนี้มันจะทำให้ เลือดหมุนเวียนไม่ค่อยสะดวกอยู่แล้ว
อืมอืม
นะฮะเบาหวานก็เห็นก็จะทำให้เลือดหลอดเลือดแข็งตัว
ถูกต้องค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะมันก็ทำให้หลอดเลือด
ค่ะ
เลือดหมุนไม่ค่อยสะดวกนะฮะหรือบางทีเกิดหลอดเลือดอักเสบง่าย
ค่ะค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
มันก็จะทำให้เกิดพวกนี้ได้มากขึ้นอันนี้เป็นไปได้
ค่ะ คือถ้าเกิดว่าเป็นเบาหวานหรือว่าความดันอาจารย์บอกว่ามันก็เป็นปัจจัยทำให้เป็นมากกว่าคนอื่นแต่
ใช่แต่ไม่ได้แปลว่า
ไม่ได้หมายความว่าคนไม่เป็นเบาหวานไม่เป็นความดันจะไม่มีปัญหาเรื่องตะคริวไม่เกี่ยวนะ
ใช่แต่ว่าไม่ใช่แปลว่า
ถูกไหมคะอืม
เราเป็นตะคริวบ่อยๆก็จะเป็นเบาหวาน
ใช่ใช่เดี๋ยว
จากความดันไม่ใช่
บางท่านจะบอกอุ๊ยตายแล้วฉันเป็นตะคริวทุกคืนฉันเป็นเบาหวานแน่เลยไม่ใช่
ใช่ใช่ฮะฮะฮะ
นะคะ แต่กลุ่มที่เป็นเบาหวานกับความดันเนี่ยอาจจะต้อง คือพูดง่ายๆว่าคนที่เขาไม่ป่วยเขาอาจจะเป็นอาทิตย์ละ2 ครั้งแต่คนที่ป่วยเนี่ยอาจจะเป็นทั้งคืนทุกคืนอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมคะยังไงก็ดูแลตัวเองหน่อยนิดนึงนะคะ
ครับ ครับ
พอพูดถึงเรื่องของตะคริวอาจารย์อ้อยนึกออกว่าเคยรู้จักกับเพื่อนอยู่คนหนึ่งอายุประมาณ40ต้นๆเนี่ยแหละ
ครับ
นะคะก็เป็นผู้หญิงอาจารย์
ครับ
เขามักจะมีปัญหาถ้าเป็นคนไทยเราเรียกว่าลูกหนูหรือเปล่าอาจารย์
ครับ
อ้อยก็ถามเขาว่าเอ๊ะแล้วมันอาการเป็นยังไงก็บอกว่าการนอนของเขาเนี่ยนะคะอ้อยก็ถามว่าแล้วเวลานอนเนี่ยนอนตะแคงไหมนอนหงายหรือนอนแบบไหนเขาก็บอกว่าไอ้ตอนนอนหงายไม่ค่อยมีปัญหาแต่ทุกครั้งที่เวลาเขานอนคว่ำหน้าอาจจะด้วยอ่านหนังสือแล้วก็แบบหลับไปนอนคว่ำหน้าแล้วพอสะดุ้งตื่นขึ้นมาเนี่ยมันจะมีแบบเป็นก้อนเลยอาจารย์มาอยู่ที่น่องแล้วก็เจ็บมากปวดมากเลยต้องให้คนอื่นเนื่องจากว่าตัวเองนอนคว่ำจะลุกขึ้นมาก็ไม่ได้ก็ต้องเรียกคนอื่นเนี่ยมานวดบริเวณน่องไอ้ตรงนี้เนี่ยมัน
อ่ะ ครับ ที่ ครับ ครับ นั่นแหละคือตะคริว
อ๋ออันนั้นคือตะคริวเหรอ
นั่นคือตะคริวนะฮะ
แต่มันขึ้นมาเป็นก้อนเลยนะเขาบอกขึ้นมาเป็นก้อนเลย
ใช่ คือตะคริวคืออะไรตะคริวก็คือกล้ามเนื้อมันเกร็ง
อื
นะฮะกล้ามเนื้อปกติมันจะหย่อนมันจะไปออกไปยาวๆ
มอืม อ่าอ่า อ่าฮะ
นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้พอเวลาเกร็งตัวปุ๊บมันก็จะบีบเข้ามา
อ๋อเหมือน
มันก็จะเกร็งตัวเข้ามา
อ่าอ่าอ่า
นะฮะพอมันบีบตัวเองเข้ามาปุ๊บมันก็จะกลาย มันใหญ่ขึ้นมา
ค่ะอาจารย์
จะเป็นลูกหนูขึ้นมา
อ๋อค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ครับนั่นคือตะคริว
แล้วเท่าที่อาจารย์ฟังข้อมูลแบบนี้อาจารย์คิดว่าน่าจะเกิดจากอะไรคะวิธีการนอนเกี่ยวไหมเพราะวันนั้นเขาก็ถามเหมือนกันว่านอนเกี่ยวไหม เพราะเขานอนคว่ำหน้า
ถ้านอนไม่เกี่ยว
อ๋อถ้านอนไม่เกี่ยวนะอาจารย์นะ
ถ้านอนไม่ค่อยเกี่ยวแต่ว่าถ้านอนเนี่ย นอนหงายมักจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่านอนหงายนี่ ตัวน่องเนี่ยมันแนบกับ
แนบกับพื้น
พื้น
ถูก
กับไอ้
กับฟูกกับอะไรก็ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะฮะใช่
ฟูก พวกนั้นถูกไหมฮะเพราะมันจะอบอุ่นอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
นะฮะจะไม่ค่อยมีปัญหา
ค่ะ
จะมีปัญหาตรงที่ตะแคง
อืม
พอตะแคงปุ๊บ
ขามันลอยอ่ะ
ขามันลอยครับไอ้ตัว น่องนี่มาสัมผัสกับ
อากาศ
อากาศเย็นโดยตรง
อืมอ่าอ่า
นะฮะก็จะเป็นเยอะนะฮะ
อ๋อ
นี่คือโดยปกติแต่
ค่ะ
ไม่ได้แปลว่านอนหงายแล้วไม่เป็นนอนหงายเป็นก็มีเยอะ
อืมแต่ถ้าในกรณีเนี้ย
นะครับมันอยู่ที่ กันนะ
แต่ถ้าในกรณีโจทย์ที่อ้อยว่าเนี่ยอาจารย์มองว่าเอ้ยการนอนแบบนี้ก็มีส่วนเหมือนกันนะอ่า
ก็มีส่วนครับเพราะว่าเวลาเรานอนถ้ายิ่งนอนคว่ำนี่ยิ่ง
ค่ะ
หันขึ้นบนเลย
เออใช่ใช่มันโดนเต็มเต็มเลย
นะฮะ แล้วก็ใช
แล้วยิ่ง่ถ้าเปิดพัดลมปลายเท้าอีกนะโอ้โหคราวนี้เลยหนาวเลยล่ะ
ใช่ <laughs> ใช่ใช่เพราะทำให้เลือดหมุนเวียนไม่สะดวกนะคือตะคริวคืออะไรตะคริวก็คือเลือดไปเลี้ยงไม่ทัน
ใช่ไหมคะ อืม มันเหมือนกับสมมตินี่ท่อเลือดของเรา
ครับ
ถ้ามันไม่มีอะไรอุดกั้นมันก็จะเป็นเส้นขนาดนี้ถูกไหมอาจารย์อาจารย์กำลังบอกท่อเลือดอุดตันก็คือมันไปอุดตรงนี้แล้วก็มันก็ไปอุดตรงนี้มันก็ต้องโป่งตรงกลางมันเหมือนกับท่อน้ำอ่ะ
ใช่ อ่ะไม่ใช่
คุณเอามือไป อย่างนั้นแม่อาจารย์
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันยังไงอ่ะ
คือจริงๆแล้วก็คือว่า เลือด
อืม
ช้าลงเลือดหมุนเวียนช้าลง
ค่ะ
พอเลือดหมุนเวียนช้าลงก็ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อก้อนนั้นอะ
ค่ะ
ที่น่องอะ
อ่าฮะ
ไปเลี้ยงไม่ได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
กล้ามเนื้อไม่มี <coughs> ไม่มี อาหารไปหล่อเลี้ยง
อ่า
นะฮะ
ค่ะ
มันก็เลย
มันก็เลยโวยวาย
โบยไป
โวยวายก่อกลุ่มขึ้นมาเป็นก้อนเลยมันเลยเกร็งเลย
<laughs> ใช่มันก็เลยก่อเป็นก้อนเลยเกร็งตัวเลย
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ
นะมันก็เลยเกร็งเลย
รูปแบบที่เป็นตะคริวเนี่ยไม่ใช่ว่าเส้นเลือดตีบตัน
ไม่ใช่
มันคือการเดินทางของเลือด
ช้าลง ใช่
ไม่โฟลว์ไม่สะดวกนั่นเองแล้วก็ช้าลงนั่นเอง
ใช่นะมีอีกทฤษฎีหนึ่งเขาบอกว่า
อืมเข้าใจละเข้าใจละ
การเป็นตะคริวคืออะไรคือมันหนาวเกินพอหนาวเกินปั๊บกล้ามเนื้อต้องการ ขยับ
อ่ะ
เพราะขยับเพื่อให้มันเสียดสีกันเพื่อเกิดความร้อน
ค่ะ
นะมันก็จะ
เป็นตะคริว
ได้ไม่ร้อนขึ้นมา
อ่าอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ถูกไหมฮะมันก็จะได้ไม่หนาวเกินไป
อ๋อ
นะฮะแต่จะยังไงก็แล้วแต่ก็คือว่า
อ่าอ่าอ่า
เกิดความเย็นนะฮะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเลือดมันไปเลี้ยงบริเวณนั้นไม่พอ
ค่ะ
ก็จะทำให้ตะคริวขึ้นมาเพราะวิธีการง่ายๆก็คือว่าพยายามออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะ
ที่น่อง
ค่ะ
หรือ ไปนวดนะฮะนวดน่องเป็นประจำนะฮะพอเรานวดแล้วเลือดมันจะโฟลเร็วขึ้นดีขึ้น
ค่ะ อืม บ่อยๆ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
อืมค่ะ
คือเลือดไปเลี้ยงก็จะดีขึ้นพอเลือดไปเลี้ยงดีขึ้นนะฮะโอกาสเป็นตะคริวก็จะหายไป
ค่ะ ค่ะ ถ้าพูดถึงว่าโอเคนี่คือวิธีการป้องกันไม่ให้เป็นตะคริวแต่ถ้ามันเป็นแล้วล่ะอาจารย์จะรักษาทันท่วงทีตอนนั้นทำยังไง
ครับ ถ้าเป็นแล้วก็คืออันดับแรกก็คือ
อ่า ค่ะ
พยายาม กดปลายเท้าเข้ามาหาตัว
อืม
นะค่อยๆกดนะ
ทำเท้าให้ตึงแล้วก็
ทำเท้าให้ตึงคือเวลาตะคริวปั๊บตะคริวปั๊บเท้ามันจะ
ดันดันดันเท้า ส่วนใหญ่มันจะเป็นตรงน่องนะอาจารย์นะอืม
ใช่ พอ ปลายเท้าก็จะตกลง
อือฮึอือฮึ
นะฮะก็จะต้องค่อยๆค่อยๆดึงขึ้นมานะฮะพอเราดึงปลายเท้ามาปั๊บกล้ามเนื้อตรงนี้มันจะถูกดึงออกไป
อืม
ยาวไป
อ๋อคลายไปแล้วอืมอืม
นะฮะคลายไปแล้วก็นวด
นวดบริเวณที่เป็นตะคริว
บริเวณที่เป็นตะคริว
อ
นะฮะนวด
ืมเออๆ
นะฮะ นวดเสร็จแล้วใช้ความร้อนประคบสักหน่อยหนึ่ง
อ
นะฮะเอาถุงน้ำร้อนก็ได้
ื ม ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ถ้าทันก็เอา เกลือคั่วก็ได้
ค่ะ
นะฮะไปประคบตรงนั้นนะฮะก็จะช่วยได้เยอะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับ
คนที่มีปัญหาเลือดลมคืออาจารย์บอกว่าปกติแล้วคนเราเนี่ยเวลานอนเลือดลมมันก็เดินเดินช้าอยู่แล้ว
ครับ
การทำงานของระบบร่างกายมันจะช้าไปอยู่แล้วล่ะถ้าเรานอนนะฮะอาจารย์ทุกคนทุกวัย
ครับ
ก็มีโอกาสที่ทำให้เป็นตะคริวได้
ครับ
ในกรณีของที่อาจารย์ว่าเนี่ยในกรณีของคนที่มีสภาวะเลือดน้อยอยู่แล้ว
ครับ
เช่นเลือดจางหรือเลือดน้อยด้วยตัวเองเนี่ยนะคะเป็นโรคเลือดหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันจะยิ่งทำให้เป็นมากขึ้นด้วยหรือเปล่า
อันนี้แน่นอน
ถูกไหมอาจารย์อืม
ครับอันนี้แน่นอนถ้าว่าคนไหนที่มีปัญหาเรื่องเลือดพร่องเลือด
ค่ะ อืม
จางนะฮะในทฤษฎีแผนปัจจุบันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้ก็จะมีปัญหากับ
ค่ะ
ตัวตะคริวได้ง่ายนะฮะ
อืม
เราจะสังเกตว่าตะคริวคือกลุ่มไหน
ค่ะ
ตะคริวส่วนมากจะเกิดจากกลุ่มที่
เลือดน้อย
ผู้สูงอายุ
อืม
ถูกไหมฮะ
ใช่
เด็กๆวัยรุ่นไม่ค่อยเป็นตะคริวเท่าไหร่
ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะเป็นไหมมีนะฮะถ้าออกกำลังกายเยอะๆนะฮะเพราะนั้นเราจะทำให้
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
มีตะคริวเพราะว่า
ค่ะ
เลือดเขายังเยอะอยู่นะถึงแม้มันจะ
อา
slow motion หน่อยนึง
อะฮะแต่มันก็ยังได้อยู่
มันก็ยังพอใช้อยู่
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าอายุมากแล้วนะฮะหรือว่าเลือดมีปัญหามันก็จะย่อมเกิดมากกว่าคนอื่น
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะนะคะก็ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจริงๆแล้วตะคริวเนี่ยถ้าตื่นขึ้นมาเป็นตะคริวก็ยังไม่ห่วงอาจารย์แต่ที่ห่วงเวลาเป็นข่าวก็คือว่าเวลาเล่นน้ำแล้วเป็นตะคริวไอเนี่ย
ครับผม ครับ
น่าห่วงกว่าอันตรายเหมือนกันนะคะยังมีคำถามจากหลายๆท่านคุณปิ่นนะเดี๋ยวเราจะไปตอบคำถามของคุณปิ่นในตอนท้ายรายการนะคะและท่านใดมีคำถามก็รีบโทรศัพท์มาฝากคำถามกันที่เบอร์029 026893673นะคะ026893673นะคะพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ